สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน การตั้งค่านะครับ หัวออโต้กึ่ง manual นะครับ สำหรับถังไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวจ่าย ของเรซินนะครับ เรซินก็จะมีเพิ่มมาอีก 2 โหมดนะครับ เป็นโหมดดูดน้ำเกลือ แล้วก็โหมดปล่อยน้ำลงถัง PE นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลองมาเซตค่ากันนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ เวลาถ้าเราจะเซตค่านะครับ ให้เรากดปุ่ม ลูกศรขึ้นกับลงนะครับ กดค้างไว้นะครับ ปกติถ้าเราไม่กดเนี่ยครับ เรากดปุ่มไหนมันจะไม่ เซตค่าเลยนะครับ แต่ถ้า เราจะเซตค่ามันให้เรากด 2 ปุ่มนี้นะครับ พร้อมกัน ให้มันดังติดรอบหนึ่งครับ พอติดเสร็จ เหมือนเดิมครับ รูปกุญแจก็จะหายไปนะครับ ตอนนี้เราสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ โหมดแรกที่ตั้งค่าก็จะเป็นโหมดเวลานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 14:51 นะครับ ก็ถ้าเราจะกด ตั้งเวลาให้เรากดปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับ ซ้ายมือสุดเลย ให้ เวลากระพริบนะครับ กระพริบแรกก็คือเป็นชั่วโมงนะครับ เป็น ตอนนี้จะอยู่ที่บ่าย 2นะครับ 14 นาฬิกา ถ้าเราจะตั้งเราก็กดปุ่มลูกศรขึ้นลงตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เวลาปัจจุบันจะอยู่ที่ 14 ก็คือบ่าย 2นะครับ ผมกดอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เวลานาทีกระพริบนะครับ แล้วก็สามารถกดลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ 1 ครั้งให้ มันไม่กระพริบนะครับ และเราจะเปลี่ยนโหมดไปที่ลูกศรลงนะครับ 1 ครั้ง ตัวนี้ผมตั้งเวลาไว้ที่ตี 3นะครับ ในการ backwash หรือว่าในการล้างนะครับ ถ้าเราจะปรับก็เหมือนเดิมครับ กดที่ปุ่มซ้าย 1 ครั้งให้ลูกศร ให้ตัวเลขกระพริบ แล้วเราก็ค่อยกดลูกศรขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ผมตั้งเวลาไว้ ตี 3เพราะว่าเมื่อกี้ผมตั้งตัว ถังคาร์บอนไว้ตี 2นะครับ มันจะได้ล้างไม่ชนกันนะครับ ล้างพร้อมกันไม่ได้นะครับ ทีนี้ ผมกด 1 ครั้งให้ลูกศร ให้ตัวเลข กระพริบไปที่ตัว นาทีแล้วครับ ตอนนี้ กดอีกรอบหนึ่ง พอหยุดกระพริบเราจะเปลี่ยนโหมดให้เรากดลูกศรลงเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตัวนี้ผมตั้งเวลาไว้ที่ 7 วันนะครับ สังเกตดูว่าเวลาเราตั้งล้างให้เราดูที่ตัว D นะครับ ถ้ามีลูกศรขึ้นตัว D แปลว่าตัวนี้เราตั้งล้างไว้ที่ 7 วัน นะครับ ถ้าจะปรับก็เหมือนเดิมนะครับ กดให้กระพริบเสร็จก็กดลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับ ตั้งสูงสุดได้ 99 วันเหมือนกันนะครับ ตั้งเร็วสุดก็ 1 วันนะครับ นี่เรากด 1 ครั้ง ผมจะเปลี่ยนโหมดละ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้จะเป็น backwash นะครับ backwash ของถังนี้ก็อยู่ที่ 10 นาที นะครับ ถ้าจะปรับก็เหมือนเดิมครับ ปุ่มนี้นะครับ ผมไม่ปรับละ ผมกด ลูกศรลงไปโหมดถัดไปเลยนะครับ ส่วนโหมดตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ 50 นาที 50 นาทีลองสังเกตตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการดูดน้ำเกลือนะครับ จากในถัง PE นะครับ ถัง PE ตัวนี้ นะครับ ผมตั้งไว้ 50 นาที เพื่อให้มันดูดน้ำกลับเข้าไปฟื้นฟูสารกรองเรซินที่อยู่ข้างในถังนะครับ ระยะเวลาการดูดก็จะประมาณนี้ เพราะว่าถังที่ตั้งไว้ก็อยู่ที่100 ลิตร ถัง 100 ลิตรนะครับ ก็จะดูดประมาณนี้แหละครับ 50 นาที อาจจะตั้ง เร็วหน่อยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ โอเค ทีนี้ ผมจะปรับโหมดเหมือนเดิมนะครับ ไปที่โหมดลูกศรลง นะครับอันนี้โหมดที่ 4 นะครับ โหมดนี้ ผมตั้งไว้ 6 นาที 6 นาที 6 นาทีนี่คือการปล่อยน้ำนะครับ จากในถังไฟเบอร์นะครับ ลงมาใส่ถัง PE นะครับ 6 ลิตร 6 นาทีนี่6 ลิตรครับ ตัวนี้นะครับ 6 นาที โอเค ก็อันนี้แล้วแต่นะครับว่า คุณลูกค้าจะปรับกี่นาทีเราต้องดูเวลาของความแรงของน้ำด้วยนะครับ ว่า 6 นาทีเนี่ยมันปล่อยน้ำลงถัง PE เนี่ยได้ กี่ลิตรนะครับ แล้วเราก็ พยายามปรับให้มัน balance กันก็ได้นะครับ โอเค ผมตั้งไว้ที่ 6 นาที อันนี้ผมเซตเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมไปที่โหมดถัดไปเลย โหมดนี้โหมดที่ 5 นะครับ โหมดที่ 5 ก็จะเป็นโหมด Fast Rinse ก็คือการล้างเหมือนเดิมนะครับ การล้างเร็วอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ 10 นาที นะครับ ก็ตั้งค่าจากโรงงานเข้ามา 10 นาทีนะครับ ตัวนี้แต่จริงๆก็แล้วแต่ขนาดของถังไฟเบอร์ด้วย ถ้าถังใหญ่ก็สามารถตั้งได้นานกว่านี้นะครับ โอเค ผมไปที่โหมดถัดไป นะครับ อันนี้ B01 ก็จะเป็นโหมดการหน่วงเวลานะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปปรับมันนะครับ กดลูกศรลงอีกรอบหนึ่งก็กลับมาที่โหมดเดิมนะครับ เป็นโหมดเวลาปัจจุบัน นะครับ ก็เป็นอัน จบ นะครับ ลองดูด้านบนนิดนึงเหมือนเดิมนะครับ ด้านบนก็ถ้าในกรณีลูกค้าอยากจะ บิดสามารถบิดตรงนี้ได้เลย บิดตามลูกศรนะครับไปที่โหมดถัดไป มันก็จะไปที่โหมดถัดไปลองสังเกตหัวลูกศรตรงนี้นะครับ ตอนนี้จะมาที่โหมด ตัว service แล้วครับ นะครับก็อันนี้ก็คือน้ำใช้ปกติ นะครับ ถ้าเราอยากจะบิดอีกก็กด ไปที่โหมดถัดไป นะครับ อันนี้ใช้ บิดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ ตัวลูกศรตรงนี้ก็ได้นะครับ กด1ครั้งก็จะเปลี่ยนโหมดทันทีนะครับ อีกรอบหนึ่งครับ นะครับ มันก็จะหมุนเองนะครับตรงนี้ เปลี่ยนโหมดในทันทีนะครับตัวนี้ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค